ข้อมูลจากศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมระบุว่า ช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบจุดความร้อนหรือฮอตสปอตจากเซ็นเซอร์ระบบโมดิสจำนวน ยี่สิบสี่ จุดในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดกระบี่
ปัญหาการเผาก็ส่วนมากจะที่หนักๆก็คือในช่วงที่มีการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนคือปาล์มหมดอายุการเก็บเกี่ยว ยางพาราหมดอายุการเก็บเกี่ยว แล้วมีการโค่นเพื่อจะปลูกใหม่ พวกนี้จะมีเกษตรกรจะเผา ซึ่งพอมาสุมกันเยอะมากๆ ซึ่งเผาผิดผิดวิธีนะครับ ก็จะเกิดปัญหาเกิดมลภาวะเป็นพิษขึ้นได้ครับ
เพื่อให้การขับเคลื่อนโครงการลดการเผาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดิน ปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สปก.กระบี่ จึงได้จัดทำโครงการรณรงค์หยุดเผาในเขตปฏิรูปที่ดิน หยุดเผาเอาบุญ จัดตั้งเป็นศูนย์รณรงค์หยุดเผาในเขตปฏิรูปที่ดิน ในพื้นที่ตำบลสินปุน อำเภอเขาพนม ซึ่งเป็นพื้นที่นำร่องของจังหวัดกระบี่
ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรหรือสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนี่ยมีนโยบายเรื่องรณรงค์ลดการเผาวัสดุเหลือใช้การเกษตรรวมถึงวัสดุในครัวเรือนเพื่อจะลด ปัญหาการเผาเราก็จะมีโครงการเพื่อนำสิ่งเหล่านี้มาใช้ประโยชน์คือเอามาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์บ้างหรือเอามาดัดแปลงเอามาปรับปรุงเพื่อจะทำเป็นเครื่องใช้ในครัวเรือนได้ครับอย่างเช่นพวกทางปาล์มบ้างทางมะพร้าวหรือก้านปาล์มเราก็มาเหลามาทำเป็นตะกร้าเอามาทำเป็นไม้กวาดสำหรับใช้ในครัวเรือนซึ่งพวกนี้สามารถสร้างเป็นอาชีพขายให้มีรายได้เสริมให้เกษตรกรได้ เราก็จะมีโครงการฝึกอบรมเกษตรกรเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการจักสานเกี่ยวกับการแปรรูปวัสดุเหลือใช้ทางเกษตรเพื่อมาใช้ประโยชน์ได้โดย มีกลุ่มของเกษตรกรที่ทำอยู่แล้วในพื้นที่จังหวัดกระบี่อย่างเช่นอย่างในกลุ่มของอำเภออ่าวลึกนะครับเราก็เอาเกษตรกรอบรมให้ความรู้เรื่องของการ เอาเศษเหลือใช้มามาทำเป็นให้เกิดประโยชน์
ข้อดีก็คือเราหลังจากที่ขายผลได้แล้ว ทางก็ลองไปแปรรูปแล้วก็ขายได้อีก แล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับชุมชน แล้วก็เปลี่ยนเวลาว่างให้มีมีกิจกรรมกลุ่มได้แบ่งปันแบ่งอาชีพแบ่งรายได้กันทำในชุมชน เป็นรายได้เพิ่มของครัวเรือนให้เพื่อที่จะมา แบ่งเบาภาระ ในช่วงที่ผลิตภัณฑ์ปาล์มหรือว่ายางไม่ออกผลนี่เราก็จะได้ขายเป็นเครื่องจักสานพวกนี้ได้เป็นมูลค่าเพิ่มอีกครับ
ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับที่เกษตรกรที่มาร่วมโครงการเนี่ยลดรายจ่ายนะครับเพิ่มรายได้สำหรับเกษตรกรและยังสามารถเป็น สินค้าให้กับพี่น้องเกษตรกรหรือบุคคลภายนอกมาซื้อไปเป็นสินค้าปลอดภัยที่ไม่การใช้สารเคมีทำให้เกษตรกรอยู่ดีมีความสุขในพื้นที่ปฏิรูปที่ดิน